สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้กันต่อครับทุกคนผมมาแล้วอ๋อหอมาพร้อมกับข่าวคราวของพี่โดครับคริสเตียโนโรนัลโดพี่เขาใจหล่อมากเลยครับได้ส่งสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในประเทศตุรกีแล้วก็ซีเรียนะครับ อาจไม่หล่อพอให้เธอเลี้ยวแต่ว่าฉันคนเดียวรักใครแล้วรักปักหัวใจไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ขอให้ฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนะแต่ร้องเพลงเพราะโอ้โหถือว่าเป็นเพลงเลยนะครับรายงานเนี่ยก็บอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดหรือว่าพี่โดของเราครับได้ส่งสิ่งของช่วยเหลือเต็มเครื่องบินเลยครับไปให้กับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในประเทศซีเรียแล้วก็ประเทศตุรกีนะครับ พี่โดเองรู้สึกสะเทือนจิตใจกับภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นครับซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมายครับและยังส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนอีกจำนวนมากเลยโรนัลโดครับเลยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครับด้วยการส่งสิ่งของช่วยเหลือเต็มเครื่องบินครับไปยังพื้นที่ประสบภัยโดยเขาเนี่ยออกเงินซื้อของจำนวนมากครับไม่ว่าจะเป็นเต็นท์อาหารหมอนและผ้าห่มเตียงนอนอีกอาหารเด็กรวมไปถึงนมแล้วก็ยาต่างๆนะครับสิ่งของทั้งหมดได้ถูกส่งไปถึงประเทศตุรกีแล้วก็ซีเรียเป็นที่เรียบร้อยนอกจากนี้ยังหวังว่าการกระทำของโรนัลโดครับจะช่วยให้มีคนทำตามในอีกหลายวันแล้วก็หลายสัปดาห์ข้างหน้าด้วยครับ นี่ต้องบอกว่าไม่ใช่ครั้งแรกที่พี่โดเนี่ยบริจาคช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ครับหลังเขาเคยจ่ายเงิน หกหมื่นเก้าพัน ปอนด์ครับเป็นค่าผ่าตัดสมองให้กับเด็กแล้วก็บริจาคอีก หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ปอนด์ครับเพื่อช่วยเหลือศูนย์รักษามะเร็งในบ้านเกิดของเขาด้วยครับไม่แค่นั้นครับพี่โดยังรับตำแหน่งทูตขององค์กร ยูนิเซฟ Save and the Children แล้วก็ World Vision ครับแถมยังเคยบริจาคเงินหนึ่งล้านปอนด์ให้กับโรงพยาบาลในประเทศโปรตุเกสครับช่วงที่โควิดระบาดหนักเลยโอ้โหถือว่าพี่โดใจหล่อมากๆนะครับเขาเป็นนักเตะที่หล่อเก่ง ซูเปอร์สตาร์แล้วก็ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงามมากๆนะครับที่เขาทำแบบนี้ให้กับทุกๆคนในโลกนี้นะครับพี่โดเป็นคนที่สุดยอดจริงๆครับต้องยอมรับน้ำใจไม่ใช่แค่เรื่องในสนามฟุตบอลครับเรื่องนอกสนามเขาก็ทำดีด้วยนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับพี่โดก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับช่วยเหลือทุกอย่างจริงๆครับเดี๋ยวไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมาตามข่าวของแบรนาร์โดซิลวาหน่อยครับมีข่าวอีกแล้วน่าสนใจมากๆครับไปก่อนฮะก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวสารกันนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับร้านพิซซ่าหน้าสลักบายซินแอนลิกต้องบอกเลยนะครับว่าแป้งพิซซ่าร้านนี้นุ่มๆเน้นๆเต็มๆคำครับราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบเก้าบาทแค่นั้นเองครับมีให้เลือกหลากหลายหน้าเลยครับไม่ว่าจะเป็นหน้าแฮมชีสไส้กรอกหนังกรอบชีสทะลัก Hawaiian Mix Special และยังมีหน้าอื่นๆอีกหลายหน้าเลยนะครับมีทั้งไซส์ M แล้วก็ไซส์ L ครับเลือกได้สองหน้ากินแบบจุใจกันไปเลยร้านมีสองสาขานะครับสาขาหนึ่งที่รามคำแหงหกสิบใกล้โรงเรียนสุเหร่าหัวหมากน้อยครับสาขาสองครับที่ราชพัฒนายี่สิบหกนะครับที่ร้านมีตราฮาลาลด้วยครับรับรองความอร่อยสะอาดเติมความอบอุ่นแน่นอนนะทางร้านครับเปิดทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่ม หยุดทุกๆวันจันทร์ครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook Page พิซซ่าหน้าทะลัก by ซินแอนเล็กครับหรือว่าโทรที่ ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง ห้า เจ็ด แปด สอง ศูนย์ หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง ฝากไปอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะครับรับรองความอร่อยได้เลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วแบบนี้บาร์เซโลนาจะว่ายังไงครับถ้าหากว่าอยากได้ตัวแบรนาร์โด ซิลวาของแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาต้องเตรียมจ่ายเงิน หกสิบห้า ล้านยูโรในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับมาตามกันหน่อยถือว่าน่าสนใจมากๆครับมีข่าวว่าบาร์ซ่าเจ้าบุทุ่มเนี่ยจะต้องเตรียมเงินประมาณ หกสิบห้า ล้านยูโรหากว่าอยากได้ตัวแบรนนาร์โด ซิลวากองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมทีมนะครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับ บาร์ซ่าเองต้องบอกว่ามีความปรารถนามากๆอยากได้ตัวแบรนนาร์โด ซิลวามาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละโดยหมายมั่นปั้นมือว่าจะเอามาแทนที่ของเฟรงกี้ เดยองครับที่ต้องขายให้กับแมนยูแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าครับและความพยายามอีกครั้งในเดือนมกราคมก็เหมือนว่าจะถูกปฏิเสธอีกเพราะว่าแมนซิตี้ครับไม่อยากจะเสียตัวหลักในช่วงกลางฤดูกาลล่าสุดครับสื่ออย่างสปอร์ตสื่อจากสเปนเนี่ยรายงานบอกว่าซิกี้เบเกริสไตน์ครับผู้อำนวยการฟุตบอลของแมนซิตี้เองจะไม่ขัดขวางการย้ายทีมของแบรนนาร์โด ซิลวาอีกแล้วครับเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์นี้โดยตั้งค่าหัวของแบรนนาร์โด ซิลวาเนี่ยเอาไว้ที่ หกสิบห้า ล้านยูโรครับ สำหรับแบรนนาร์โด ซิลวาคนนี้ยังคงเป็นกำลังสำคัญของแมนซิตี้แหละลงเล่นไป สามสิบเจ็ด เกมทุกรายการแล้วในฤดูกาลนี้ครับแถมไม่พอเมื่อคืนนี้เขายิงด้วยครับปลิดชีพนิวคาสเซิลที่แมนซิตี้เนี่ยเปิดบ้านเอาชนะนิวคาสเซิลไป สองศูนย์ ครับเขายิงด้วยลูกที่สองนะครับ ทำให้แมนซิตี้ครับเมื่อคืนนี้เจิดจรัสปรัดโอ้โหถือว่าเยอะมากๆนะครับถือว่าเมื่อคืนนี้ก็เล่นดีครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับต้องมาตามดูว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของแบรนนาร์โด ซิลวากับทางบาร์เซโลนาจะลงเอยด้วยดีหรือเปล่านะครับถ้าอยากได้คุณก็ต้องเตรียมเงินมาแหละหกสิบห้าล้านยูโรครับสูงจัดเลยทีเดียวนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของแบรนนาร์โด ซิลวาก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับเหมือนว่าซิกี้เบเกอริสไตน์ก็น่าจะไม่ขวางแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ถ้าหากว่าทีมไหนอยากจะได้ก็ลองยื่นข้อเสนอเข้ามาครับแล้วก็อนาคตของเขาก็ต้องว่าด้วยปลายปากกาแล้วนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม